สวัสดีค่ะ พบกับปาริชาวิมลธนาชัยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบ ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านโลซาบ้า ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง หันมาพึ่งพิงแหล่งน้ำจากธรรมชาติ เพื่อดื่มเพื่อใช้ และใช้น้ำจากภูเขาเพื่อแก้ไขปัญหาสาธารณูปโภคที่เข้าไม่ถึง และพวกเขามีวิธีพึ่งพาป่าต้นน้ำและดูแลรักษาอย่างไร ติดตามจากนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
หมู่บ้านโหล๊ะสบ้า เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่นอกตัวเมืองของจังหวัดพัทลุง ผู้คนในหมู่บ้านจะประกอบอาชีพทำสวนกรีดยางพารา และนับถือศาสนาอิสลามกันเป็นส่วนใหญ่ ห่างจากตัวของหมู่บ้านประมาณ 5 กิโลเมตรเข้าไปยังภายในนั้น จะมีน้ำตกที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ คนในหมู่บ้านเรียกน้ำตกนี้ว่า น้ำตกลาดเตย ซึ่งน้ำตกลาดเตยนี่ล่ะค่ะ ที่ถือเป็นต้นกำเนิดของการทำระบบประปาภูเขาของที่นี่
โอ้กับตอนแรกเมื่อประมาณปี37กับตอนนั้นนะ ทางจังหวัดหรือว่าทางอนามัย มนุบาลนะครับก็ได้งบประมาณมาจากจังหวัดมาสร้างประปา อนามัยในหมู่ที่4ตำบลคลองใหญ่นี่ครับ แต่ว่าประปาตัวนั้นครับมันก็เข้ามาไม่ถึงในอีกส่วนหนึ่งกับในกลุ่มหนึงตรงนั้นครับ คือชาวบ้านก็คิดว่าอีตั้งกันเป็นปรือกลุ่มตัวนี้ครับว่าให้ได้มีน้ำใจให้เหมือนกับอีกส่วนหนึ่งที่มีน้ำใจอยู่แล้วครับ
ดิฉันจึงเดินเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร ก็ได้เห็นชาวบ้านประมาณ 2-3 คนกำลังทำอะไรบางอย่างกับท่อสีดำนี้อยู่
น้ำมันแห้งลมมันก้าวในแป๊บในหัวแป๊บ
อ๋อ
พอลมก้าวในหัวแป๊บน้ำลมในหัวแป๊บกันคือน้ำไม่สามารถซักไปได้
ฟักไปทิ้งมวนนะ
ซักไปในหมู่บ้านได้
อืม
ต้องทำไหม
ทำไม
ต้องไหลลมไหลลม
อ๋อ
ไหลลมซักไอ้น้ำเป๊ะๆนี้เลยที่ตอนนั้นเป๊ะนี้เพื่อไม่คือเนี่ยป้าเลยแต่ว่าอากาศไม่อยู่ในเป๊ะเลยที่ต้อง อากาศอยู่ในเป๊ะ น้ำมันจะไม่เดิน ก็มันเดินต่ำน้ำมันเดินไม่กล้า
หลังจากที่ได้คำอธิบาย ดิฉันจึงเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสอบถามถึงการทำระบบประปาภูเขาของที่นี่
น้ำประปาภูเขานี่สะอาดมากเลยแต่ตึงเย็นนี่
ถ้าเทียบกับน้ำประปาของรัฐบาลมันก็เหมือนกัน
คือมันสะอาดนี่ใสนี่ค่ะไม่ขาดเลย
ไอ้ส่วนนี้กับการ ล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านนี่ครับของชาวบ้านนี่คือเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับ ทำให้ชาวบ้านนี่กับทำให้ชาวตำบลคลองใหญ่ของเรานี่กับ ช่วยกันดูแลพื้นป่าครับ เพราะคาดป่าเหมือนน้ำประคาดเหมือนนั้นครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาพื้นป่าตรงนี้พื้นป่าตรงนี้เลยครับ รักษาน้ำรักษาชีวิตเล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องชาวตำบลคลองใหญ่ของพี่น้องหมู่ที่สี่บ้านโลบานนี่ครับตรงนี้
ดิฉันได้เห็นถึงความสำคัญของน้ำตกลาดเตย ที่เป็นต้นน้ำในการทำระบบประปาภูเขา อันเกิดจากความร่วมมือของชาวบ้าน ที่ต่างให้ความร่วมมือกันใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังช่วยกันรักษาแหล่งน้ำเพื่อให้คงอยู่กับพวกเขาตลอดไป
แม้จะใช้น้ำจากประปาภูเขา แต่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงร่วมกันสร้างจิตสำนึกในการดูแลปกป้องผืนป่า ที่เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของชุมชนค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถส่งเรื่องราวแบบนี้มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ